ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะผมซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Red Dead Redemption นะผมนะคือในคลิปนี้นะครับผมคือผมก็จะมาบอกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเช่นเคยนะผมนะคือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ว่าเนี่ยนะผม ก็จะเป็นการควงปืนเข้าฝักกับผมนะแบบไม่ใช้มอดนะเฮ้ยท่านผู้ชมอาจจะงงกับผมว่าเฮ้ยมันได้ด้วยเหรอเล่นเกมนี้มาตั้งนาน มันทำแบบนี้ได้จริงเหรอ แล้วผมก็จะย้ำอีกทีนะผมว่ามันได้จริงๆนะคือเป็นไงนี่ไงนะผมนะก็ตามที่ตาเห็นเลยนะผมท่านผู้ชมนะก็จะเป็นการควงปืนเข้าฝักแบบนี้เลยนะผมแบบที่จอห์นมาร์ตันก็ทำนะผมนะไม่ใช่อาร์เธอร์มอร์แกนนะ ไม่แต่ว่าอาร์เธอร์มอร์แกนก็ทำได้ทุกตัวละครแหละท่านผู้ชมนะแต่ว่าขอให้เป็นแค่แบบว่าจำพวกแบบปืนสั้นนะผมปืนสั้นยังไงปืนสั้นพวกแบบว่าพวกแบบนี้นะ พวกลูกโม่นะผมนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเป็นปืนสั้นแบบพวกแบบ อะไรนะพวกแบบซองสั้นพวกนี้คือไม่ได้นะผมนะ ผมก็จะลองพายเรือดู ให้จอห์นพายเรือเป็นเปล่าวะแต่ว่าที่รู้นะผมคือผมก็จะมาบอกอีกความลับในตัวละครจอห์นนะคือเห็นอาร์เธอร์มันว่ายน้ำได้แต่ว่าจอห์นว่ายน้ำไม่ได้นะผมนะคือจอห์นนี่มันเป็นคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะผมนะ ถ้าสมมติว่า ไปกลางทะเลสาบนี้ไปหาว่ายน้ำได้เพื่อนจอห์นโอเคไหนเห็นปะ คลิกดอแล้วก็ควงเข้าท่านผู้ชมผมลืมบอกนะผมนะว่า ไอ้ trick นี้เนี่ยมันสามารถใช้ในออนไลน์ได้ด้วยนะผมก็ trick ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเอาปืนออกมาจากฝักเลยใช่ไหมแล้วเราก็กด double tap นะผมนะคือกด double tap แบบเร็วๆเลยนะ double อ่ะท่านผู้ชมเข้าใจไหม double เลยนะผมนะมันก็จะควงเข้าแบบนี้เลยโคตรเท่เลยนะผมนะท่านผู้ชม กด double tap แค่นั้นเอง และถ้าสมมุติเป็นมุมมองแบบคนที่หนึ่งอ่ะ มันจะควงให้เราเห็นหรือเปล่า เฮ้ย เอ้าทำไมไม่เห็น มันไม่เห็นนะผมนะถ้าสมมุติว่าเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ท่านผู้ชม ผมลืมบอกนะผมคือการควงปืนเนี่ยนะฮะ มันใช้ได้ในออนไลน์ได้ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันใช้ได้นะผมนะ เนี่ย มันควงแบบนี้ได้เลยคือผมไม่ได้ลง mod ไม่ได้ลงอะไรนะคือถ้าลง mod อ่ะคือแบบว่ามันจะควงแบบให้เราเห็นแบบเท่ๆแบบฝรั่งเขาทำอ่ะ คือแบบนั้นมันหลายขั้นตอนมากเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้ผมสอนผมก็สอนได้นะ ผมคือมันก็แบบไม่ได้เกินความสามารถอะไรขนาดนั้นหรอกท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมผมอยากจะถามท่านผู้ชมนิดนึงนะคือมีใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าว่า ตอนที่ผมแบบว่าอัดหน้าจอเนี่ยนะฮะคือแบบผมก็ FPS มันก็แบบปกตินะแต่พอมาดูในวิดีโออ่ะคือแบบ FPS ตอนที่เราอัดอ่ะคือมันร่วงมากอ่ะนะผมงงมากอันนี้ผมแบบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ตอนที่ผมอัดนะตอนนี้ตอนที่ผมอัดนะผมตอนเล่นนะตอนนี้แต่พอไปดูในวิดีโออ่ะ คือมันจะเป็นคนละอย่างกันเลยไหมหนังแบบเหมือนคนละม้วนอะนะผม ตอนที่เล่น ผมจะสาธิตเหมือนตอนที่เล่นผมเล่น 60F ใช่ปะ แล้วทีนี้ไปดูในวิดีโอในไฟล์วิดีโออะ ดูวิดีโอที่เราอัดไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ยประมาณ 10 เฟรมอะกูนี่งงเลยนะผมเนี่ย ถ้าใครมี แบบว่าแก้ปัญหานี้ได้ก็อย่าลืมบอกผมนะผมนะ เพราะว่าผมจะได้มาบอก trick ใหม่ๆนะผมนะสำหรับ Red Dead Redemption นะเกมโปรดเกมรักของเรานะผมนะ ตอนนี้ก็กลายเป็นเกมรักเกมที่หนึ่งในใจผมไปแล้วสำหรับ Red Dead Redemption ก็ไม่รู้ว่าเกมไหนมันจะมาแบบว่าแทนที่ได้นะผมนะ โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบคาวบอยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ชอบยุคนี้มากนะผมนะ คือแบบอย่างเหตุการณ์สงครามลินคอล์นเนี่ยโอ้โหแม่งอ่านแล้วโคตรเดือดเลยนะผม <laughs> ท่านผู้ชมคือถ้าสมมติว่าใครอยากจะ donate มาเป็นกำลังใจให้ผมอะ แบบบอก trick ใหม่ๆเร็วๆเยอะๆ ก็อย่าลืม donate มาด้วยนะผมนะ คือ ถ้าสมมติว่าใครใจดีนะผม คือผมก็จะให้เบต้าคลิป ตอนนี้บ๊ายบายผมจุ๊บๆ